สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณเหลือเกินนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้ในการสื่อพลังงานของคุณและเขานะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ ขอดูตัวคุณก่อนค่ะ สัก5ใบนะคะ Ten of Cups นะคะ เด็กถือดาบนะคะ 6ไม้ Four of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Fool นะคะ สำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวคุณนะคะ มีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ สำหรับตัวคุณนะคะ ตามหน้าไพ่คุณเป็นคนที่ฉลาดคิดไวพูดไวนะคะ ภายนอกเนี่ยดูมั่นใจแต่ข้างในเนี่ยกลัวการยอมแพ้นะคะ ด้วย6ไม้แล้วก็4เหรียญนะคะ มีความฝันที่อยากจะให้ทุกอย่างเนี่ยลงตัวนะคะ ลงตัวมีความสมบูรณ์แบบนะคะ มีความสุขด้วย10ถ้วยนะคะ แต่พอมีโอกาสเข้ามาจริงๆเนี่ยตัวคุณกลับรู้สึกลังเลนะคะ แต่ก็แอบอยากที่จะเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีไพ่เดอะฟูลขึ้นมานะคะ ตัวคุณในช่วงนี้เนี่ยเหมือนอยู่กับ เหมือนยืนอยู่หน้าประตูบ้านนะคะเหมือนยืนอยู่หน้าประตูบ้าน ข้างในมีทั้งความสุข อันนี้ยกตัวอย่างนะคะทุกคน ยืนอยู่หน้าประตูบ้านหลังใหญ่สวยงามนะคะ มีทั้งความสุข ความเสี่ยงแล้วก็ความสนุกสนานที่ปนปนกันไปในบ้านหลังนี้นะคะ แต่ตามหน้าไพ่น่ะ มีสิ่งดีๆที่รอคุณอยู่นะคะ แต่ไพ่นะสื่อถึงว่า อยากให้คุณนะลองเปิดใจนะคะ อย่ากลัวเกินไป จนไม่กล้าก้าวออกจากสิ่งเดิมๆนะคะ เพื่อไปเจอสิ่งใหม่ๆนะคะ สิ่งดีๆนะรอคุณอยู่เต็มเลยนะคะ สิ่งที่คุณฝันไว้วาดไว้อยากให้เป็นจริงนะคะ ต้องเริ่มจากการเดินออกจากสิ่งเดิมๆเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ อยากให้คุณลองเปิดใจลองเริ่มอะไรที่อยากจะเริ่มที่อยากจะทำมานานแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ลงมือสักทีนะคะ ตามหน้าไพ่นี่คือต้องลงมือแล้วนะคะ ต้องลุยเลยนะคะ ในตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณกำลังกลัวอยู่นั้นนะคะ มันจะไม่เปลี่ยนไปเลยถ้าคุณไม่กล้าที่จะลองเปิดใจ นั่นเองนะคะ เป็น energy ของคุณนะคะ ส่วนตัวเขานะคะ 5ถ้วยนะคะ Seven of Cups The Sun นะคะ The Chariot แล้วก็ 5 ดาบ สำหรับตัวเขาคนนี้นะคะ มีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ตัวเขาคนนี้นะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ ตัวเขาคนนี้ที่คุณมาถามถึงนะคะ ภายนอกเขาเนี่ยดูมั่นใจสดใสนะคะ ด้วย The Sun กับ Chariot นะคะ แต่ข้างในน่ะซ่อนความเศร้าความผิดหวังไว้นะคะ ด้วย5ถ้วยนะคะ เขาเป็นคนที่มีจินตนาการเยอะนะคะ ชอบฝันชอบวางแผนนะคะ ฝันถึงคุณด้วยนะคะ แต่บางทีก็ยังไม่แน่วแน่เท่าไหร่นะคะ ด้วย7ถ้วยนะคะ ยังมีความสับสนอยู่เยอะเลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าใครเนี่ยจะมาทำให้เจ็บอีกนะคะ ตัวเขาคนนี้จะปิดใจทันทีเลยนะคะ หรือตีเนียนเหมือนไม่แคร์นั่นเองนะคะ5ดาบเนี่ย ใบสุดท้ายนะคะ บ่งบอกถึงเขานะมีความดื้อเงียบนะคะ ชอบเอาชนะอยู่นะคะ หรือเถียงในใจอยู่บ่อยๆ นั่นเองนะคะ บางทีก็เหมือน พูดว่าจะปล่อย แต่ก็ยังยึดติดยึดไว้แน่นเลยไว้ในใจนะคะ ช่วงนี้ตัวเขากำลังต่อสู้เพื่อเอาชนะกับสถานการณ์ในชีวิตอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ความรู้สึกของตัวเองก็ตามนะคะ ตัวเขานะคะ เขาอยากมีความสุขอยากออกมาจากความรู้สึกที่มันมืดมนแบบเดิมๆนะคะ คือเหมือนเขาไม่อยากที่จะมีความเศร้าอีกแล้วนะคะ เหมือนเขา ตัวเขานะคะ เหมือนคนที่เคยผ่านเรื่องเจ็บมานะคะ เรื่องเจ็บๆมา แต่ยังไม่ได้หายดีนะคะ ยังไม่ได้หายดีซะทีเดียวนะคะ ตอนนี้ตัวเขาน่ะ พยายามที่จะยิ้มแล้วก็เดินหน้าต่อนะคะ แต่ลึกๆแล้วน่ะยังมีรอยแผลอยู่เลยนะคะ บางวันก็รู้สึกดีนะ บางวันก็รู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็ยังสะกิดอยู่ในใจในความรู้สึกเขาอยู่นั่นเองนะคะ แต่ก็คือพยายามที่จะใช้ชีวิตแล้วก็เดินหน้าต่อนะคะ พยายามที่จะเอาชนะสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตตอนนี้อยู่นั่นเองนะคะ เป็น energy ของเขานะคะ ต่อไปสิ่งที่เขาน่ะอยากบอกคุณ เหลือเกินนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เขาอยากบอกอะไรคะ ขอสัก5ใบนะคะทุกคน Wheel of Fortune นะคะ Queen of Wands นะคะ The Death 7ดาบนะคะ2ถ้วยนะคะ มีความรักแท้นะคะ เดี๋ยวขอดูใต้สำรับคุณได้อะไรบ้างนะคะ ใต้สำรับคุณได้เด็กถือเหรียญ แล้วก็ King of Pentacles นะคะ แม่หมอขอเรียบเรียงแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าเขาคนนี้รักคุณจริงๆนะคะ มีความรักจริงๆให้กันนะคะ คุณสองคน มีความรู้สึกเป็นรักแท้นะคะ ด้วยสองถ้วยนะคะ รักแท้ที่มีความผูกพันกันนะคะ มีความรู้สึกให้กันนะคะ แต่ไพ่ชุดนี้นะคะ ถามว่าเขาอยากบอกอะไรคุณเหลือเกิน เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมี Wheel of Fortune กับ The Death ขึ้นมา ซึ่งหมายถึงว่าถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าใครผิดหรือหมดใจนะคะ แต่เป็นพลังของเวลาที่หมุนไป แล้วก็เส้นทางของคนสองคนเนี่ย คือเหมือนต้องจบลงไปเพื่อที่จะไปเติบโตในทางของตัวเองนะคะ คือตามหน้าไพ่นะคะ มันเป็นการจบเพราะสถานการณ์ชีวิตที่ไม่ตรงกันนะคะ เหมือนมีคนใดคนหนึ่งที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่อีกคนนึงอยากให้ทุกอย่างมันแน่นอนแล้วก็มั่นคงก่อนนะคะ จังหวะไม่ลงตัวต่างคนต่างที่จะโฟกัสสิ่งสำคัญของตัวเองนะคะ หรือไม่คุณก็เขานะคะ รู้สึกว่า ต้องไปเริ่มต้นใหม่เพื่อให้เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ บางทีนะคะ โชคชะตาพาให้คนสองคนมาเจอกันนะคะ เพื่อเขาเรียกว่าอะไร เพื่อเปลี่ยนใจหรือเปลี่ยนมุมมองในการใช้ชีวิตใหม่นะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ แต่ตามหน้าไพ่คุณสองคนนะคะ มีความรักที่แท้จริงให้กันนะคะ มีความเป็นคู่แท้กันอยู่นะคะ ซึ่งหมายถึงว่าคุณสองคนนะยังผูกพันลึกซึ้งและมีแรงดึงดูดกันมากๆเลยนะคะ แต่ตามหน้าไพ่น่ะ ความเป็นคู่แท้นะคะ จะต้องแยกกันไปเพื่อเติบโต ยกตัวอย่างเช่นถ้าตอนนี้นะคะ คุณ ประสบความสำเร็จแล้ว แต่เขายังไม่ได้ประสบความสำเร็จ คุณสองคนก็จะยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนั่นเองนะคะ มันต้องเป็นเหมือนศีลเสมอกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล นำพาให้คุณสองคนมาเจอกันในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ แล้วคุณได้The Death นะคะ บางทีมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ต่างคนต่างได้โตในแบบของตัวเองนะคะในแบบที่ดีที่สุด คุณทั้งคู่ยังรักกันอยู่นะคะ ยังเห็นกันและกันเป็นคนที่สำคัญในชีวิตนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าไม่อยากให้คุณเข้าใจว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ แต่เขาจำเป็นต้องปล่อยความสัมพันธ์นี้ เพราะเรื่องระหว่างคุณและเขาน่ะ มันต้องเปลี่ยนแปลงไปนะคะThe Death ไม่ใช่การจบเพราะหมดรักนะคะ แต่เป็นการยอมตัดเพื่อให้สิ่งใหม่ได้เกิดขึ้นนะคะ เขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยอาจถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจบแบบชัดเจน หรือการเปลี่ยนแปลงจากรูปแบบเก่าๆให้โตขึ้น และมี Wheel of Fortune นะคะ เขาเชื่อในเรื่องของโชคชะตา และยังรู้สึกว่าคุณคือคนสำคัญที่ไม่ได้เข้ามาในชีวิตเขาโดยบังเอิญแน่ๆนะคะ ในความรู้สึกของเขานะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยวงล้อของโชคชะตาน่ะหมุนในจังหวะที่เขาควบคุมไม่ได้นั่นเองนะคะ เหมือนต้องยอมให้เวลาทำหน้าที่ของมันนะคะทำหน้าที่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือตัวเขาน่ะรู้สึกว่าเขาควบคุม ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้นะคะ เขาควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ เขาก็เลยจำเป็นต้องปล่อยให้ โชคชะตานำพาความรักครั้งนี้นั่นเองนะคะ แล้วมีราชินีไม้ แล้วก็สองถ้วยน่ะ เขายังเห็นคุณเป็นคนที่สวยหล่อในสายตาของเขานะคะ เป็นคนที่ดูดีสำหรับเขาเหมือนเดิมนะคะ ยังมีแรงดึงดูดต่อเขาอยู่นั่นเองนะคะ ความรู้สึกของเขาไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะคะ เขายังรักคุณอยู่นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณสองคนรักกันนะคะ แล้วเป็นความรู้สึกจริงๆด้วย เป็นความรู้สึกที่มองตารู้ใจแบบที่ไม่ต้องพูดอะไรเลยนั่นเองนะคะ เป็นความรู้สึกที่เคยเข้าใจ คือมีเคมีที่เข้ากันได้มากๆนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่อยู่ในใจเขาแบบที่มีแรงดึงดูดอยู่นะคะสองถ้วยเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีใจอยู่นะคะ มีความรู้สึกอยู่เต็มแน่ๆนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นการรักแบบเงียบๆมากกว่าที่จะอยู่ด้วยกันนั่นเองนะคะ ตามหน้าไพ่แล้วมี7ดาบ 7ดาบเนี่ยบอกว่า เขาน่ะแอบมองแอบส่องและยังคิดถึงคุณอยู่บ่อยมากๆนะคะ แต่ไม่กล้าที่จะบอกตรงๆ เพราะว่ากลัวเจ็บกลัวพูดไปนะคะ กลัวพัง กลัวทุกอย่างมันจะยุ่งเหยิงนั่นเองนะคะ แล้ว7ดาบนะคะ เป็นสิ่งที่พูดไม่ได้หรือมีเงื่อนไขบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องระยะทางนะคะ เรื่องครอบครัวหรือสถานการณ์ในชีวิตที่ทำให้ต้องเก็บไว้ข้างใน เก็บไว้ในใจก่อนนะคะตามหน้าไพ่นะคะ คุณสองคนต้องพักหรือต้องจบไปด้วยงานนะคะ ด้วยเรื่องงาน และเรื่องความมั่นคงในชีวิตที่ต้องต่างฝ่ายต่างไปโฟกัสชีวิตตัวเองก่อนนะคะ พอใต้สำรับคุณได้ เด็กถือเหรียญราชาถือเหรียญนะคะ ซึ่งหมายถึงชัดเจนเลยว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงนะคะ การสร้างความมั่นคง การที่อยากจะมีชีวิตที่มันมั่นคงก่อนนั่นเองนะคะ ไม่ได้จบหรือพักไปเพราะว่ามีคนใหม่นะคะ ตามหน้าไพ่เนี่ยไม่ได้มีคนใหม่เลยนะคะ แต่เป็นเพราะว่าจังหวะชีวิตไม่ลงตัวหรือไม่ตรงกันนั่นเองนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าเขายังมีใจนะคะ แต่ยังไม่กล้าที่จะเข้ามานะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกอย่างมันมั่นคงมากกว่านี้ก่อนนั่นเองนะคะ และคุณสองคนน่ะตามหน้าไพ่จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ เพราะว่ามี Wheel of Fortune แต่จะได้กลับมาก็ต่อเมื่อคุณและเขาเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามีความมั่นคงในชีวิตของตัวเองที่มากพอก่อนนั่นเองนะคะ ก็ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะทุกคน นะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกเหลือเกินนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยชีวิตอาจจะยังไม่ได้ลงตัวตามที่ใจอยากจะทำนะคะ เขารักคุณนะคะ คุณก็รักเขานะคะ ตามหน้าไพ่คุณสองคนมีความรู้สึกที่เป็นรักแท้ให้กันนะคะ แต่ในตอนนี้เนี่ยจังหวะชีวิตยังไม่ได้ลงตัวนะคะ ต้องแยกกันไปเพื่อที่จะไปเติบโตแล้วก็โฟกัสเรื่องความมั่นคงในชีวิตของตัวเอง เพื่อไปพัฒนา สิ่งสำคัญของตัวเองก่อนนั่นเองนะคะ เมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะนำพาคุณสองคนกลับมาเจอกันแน่นอนนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมว่าคลิปนี้นะคะ เป็นการแรนดอมนะคะ พลังงานอาจไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ